สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแป๋วพามาสวนสตรอเบอรี่นะคะ ปีนี้นะคะเป็นโควิดมันเยอะเนาะสวนสตรอเบอรี่ก็เปิดกันไม่กี่สวนเองค่ะ บางสวนที่เปิดนะคะ ก็ไม่ให้เราถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะ ซึ่งสวนนั้นก็เป็นสวนที่เป็นสวนเทพของป้าแป๋วเป็นสวนสตรอเบอรี่สองชั้นที่ป้าแป๋วเคยไปไปกินนะเนาะปีนี้เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนะคะป้าแป๋วก็เลยยกเลิกมากินสวน สวนนี้นะคะเป็นสวนแรกที่ป้าแป๋วทำวิดีโอกินสตรอเบอรี่แบบบุฟเฟ่ในสวนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคลิปนั้นคนดูก็ล้านกว่าวิวแล้วนะคะ
あ、行くよ。
ดูเยอะแล้วค่ะ สวนนี้แหละค่ะ สวนคุณป้ามาที่ไรนะคะ แกก็ให้ของให้โน่นให้นี่อะไร
あ、どうも。
อะไร
うん。
เอามาให้อีกแล้ว เห็นไหมอาริงาโต
これはいろいろ入ってる。とこれはあの面白い。
ดูแกให้
ありがとう。
แกให้มา
ございました。
อีกแล้ว มาทีไรแกก็ให้ให้ของฝากมาทุกทีเลยนะคะ นี่อิจิโงะอันนี้เป็นรูปใหญ่ ในเขตนี้นะคะจะมีสวนสตรอเบอรี่อยู่ประมาณสิบกว่าสวนนะคะ ปีนี้เปิดแค่สามสวนสี่สวนเองค่ะ เพราะว่ามันโควิดค่ะเขาแบบเนาะมันอันตรายอะไรๆหลายๆอย่าง ก็เลยเขาไม่เปิดสวนกันก็มีเปิดสวนเนี้ยสวนคุณป้าเขาก็ให้นมมาค่ะป้ารัฐถืออยู่นี่ไหนดูซิอันนี้นมเราเอาไปจิ้มนะคะ เริ่มมีแดดละโอ้จังเดินไปละอืม
何分だっけ？あ、さんじゅっぷん。
สามสิบนาที
うん。
あ、すいません。はい、あ、向こうでしてれば大丈夫です。じゃあ、お入りいただくのこのさんばんの列で、入っていただいて両サイドずっと奥まで召し上がって
ถึงแล้วค่ะสวน
はい、ここの品種がよん種類ほど入っていて、細長い
มีสี่สายพันธุ์
あと紅ほっぺって甘酸っぱい品種、もう一個って丸くて赤い
เขาก็แนะนำวิธีการกินนะคะในสวน
こういう細長いのなんですが、食べると歯ごたえがあるイチゴが入っているので、
แนะนำวิธีกิน
見比べながら食べてみてください。
ต้นพลอย
<laughs> まあでもだいぶね、味とかあの歯ごたえが違うので、見比べながら食べてください。で、パパ
こうね、なんかのしてんだけどさ、
はい、
すごい高いイチゴね。
あー、でも今回ね、ここがね、ちょっとあ、これが赤いのがちょうど。
ให้โอจังกินก่อนอืมไปเด็ดกินไปเลย โอ้โห ลูกใหญ่ๆค่ะ เนี่ย ปีนี้ก็อย่างว่านะคะ มันโคโรนาค่ะ โควิดมันไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ ช่อนี้
ญี่ปุ่นก็ที่กิน
นี่ค่ะ หวานรับรอง ไม่ผิดหวังนะคะ สวนเขา จิ้มนม อืมอือหือ อืมลูกใหญ่ๆนี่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  อือหือ จิ้มนม อืม
หวาน
อืม ลูกใหญ่ๆ
จะเอาแบบนี้
เอาเลยเอาเด็ด
มาเด้อลูกหลานกินเพื่อกินเพื่อ
โอ้ลูกนี้ ลูกนี้ลูกนี้ ฮัด อืม เขียวว่ามีสูตาอีกแล้วอุ้ยลูกนี้เอาเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ลูกใหญ่ เออเต็มปากเต็มคำคักเอากิน <laughs> อืม อร่อยกันเป็นแถวป้าแป๋วยังไม่ได้กินเลยค่ะ โน่นเห็นไหมคะสวน ปีนี้เขาทำไม่เยอะนะคะป้าแป๋วบอกเลยเขาทำไม่เยอะ ป้าแป๋วกินบ้าง
食べないやねさ。
อืม นะ จิ้มนม
つけすぎよ。よくやった。おかしくない。
อืม
つけすぎよ。
อืม
どこよ。
อร่อย
ลูกใหญ่ๆ
โอ้ย
มันไม่
นี่นี่นี่ อืม อืมหวาน อืม อืมฉ่ำๆมันหวาน ในลูกนี้อือหือ นี่ค่ะเห็นบอเห็นบอ มาอ่ะหยิบเอา เด็ดเอาสดๆหวานๆจากสวน อืม อืม โอ้ย อืม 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 นี่มาทางนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆหวานๆ อืม อืม อะไรอะไรこれ色かわいい色です。これな
トークン。
โท
うん、桃の香りするやつ。
อ๋อ
二つ、二つずつ。
ไอ้นี่เป็นเป็นสตรอเบอรี่นะคะกลิ่นของลูกพีชนะคะ
どれ
กลิ่นลูกพีช
どうしよう。これとりあえず。
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะเขาจะเป็นกลิ่นของลูกพีชเลยนะคะอันนี้เป็นสายพันธุ์นะคะโทคุงนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมเหมือนลูกพีชเลยค่ะนี่ค่ะ <laughs> เอากินโทคุง
โตขึ้น
อืม
เออ
มันเป็นกลิ่นของลูกพีชนะคะกลิ่นเขาจะหอมเหมือนลูกพีช
ไม่อืม
桃、桃、うん。
おいしいお姉さん。
กลิ่นหอมเหมือนโมโมลูกพีช
おいしいです。
นี่ค่ะรสชาติลูกพีชอืมใช่เลยลูกพีช <laughs> หอมหอมอืมอร่อยอ้าวกินกินอีนี่ย่อยนี่อืม <laughs> อืมแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่
ดอกไม้
うん、すごい美味しい。อ้าวกินกินปาดเก็บมาไหม
กินเลยเอามันถือเอาเนี่ยน่ะ
กินกินกิน
อันนี้
แล้ว อืม อืมอืม
อืม
กิน
จะกินข้าวบ่ได้เด้ออันนี้สั่งบอก
อืม ครับอันกินบุฟเฟ่นะคะสามสิบนาทีพันเก้าร้อยเยนนะคะครึ่งชั่วโมงพันเก้าร้อยเยนค่ะ เปรี้ยว
ピヨン。
เปรี้ยว 酸っぱいเนี่ย
酸っぱい。
เปรี้ยว
ピヨン。
やっぱりピヨンか。
เกเรียนภาษาเรียนภาษาไทย
辛い、辛いわける。辛いわ。
酸っぱい
これ、これ、
酸っぱいเปรี้ยว
これเปรี้ยว赤いの
ピヨン。
甘い。
甘い、อร่อย
อร่อย
หวาน
หวาน
อาไม่เดหวาน
甘い。
ピ、ピヨンね。
いや、あ、アロエは、アロエは美味しいよ。これどこしたらいいかな。
เปรี้ยว
そのまま。
ทางนี้เป็นทางที่ไอ้นี่เขาเก็บส่งนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะโน่นทางโน้นอาริงาโตไปแล้วค่ะบรรยากาศข้างบนเขาฝนตกเสียงนกซากุระก็จะบานแล้วเห็นไหมคะตรงนั้นนะคะทั้งหมดก็เป็นของแกหมดแล้วเนี่ยค่ะสวนทางนี้ก็ใช่หมดเลยค่ะโอ้ดอกบ๊วยดอกบ๊วยค่ะสวยมากเลยบรรยากาศสุดยอดเลยดอกบ๊วยบานโอเคนะคะวันนี้ป้าแป๋วกับป้ารัตกับโอจังก็พามากินสตรอเบอรี่กันนะคะสตรอเบอรี่ปีนี้นะคะก็ไม่ค่อยเยอะมันโควิดเนาะเขาไม่ค่อยเปิดสวนกันค่ะเราก็มาประมาณนี้ค่ะเจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย